สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่วิลรามอสนะครับใช้ในเพลง To The Hellfire นะครับท่อน breakdown ท่อนสุดท้ายนะครับ ก็ท่อนนี้ เทคนิคนี้นะครับมีชื่อว่า Tunnel Throat นะครับมันก็จะเป็นเทคนิคที่แบบเสียงฟังดูแบบ น่ากลัวนะครับ เสียงแบบเหมือนเสียงสำรอก เสียงของปีศาจ เสียงซอมบี้อาละวาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เสียงมันก็จะดูโหดๆหน่อยนะครับ ก็ จริง ๆ เทคนิคนี้นะครับวิธีทำก็มันก็จะคล้ายๆกับ Goblin Scream นะครับ ผมทำ Goblin Scream มาแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้นะครับผม ปกติ Goblin Scream นะครับ แล้วก็จะใช้ false cord นะครับ แล้วก็เอาลิ้น แตะฟันล่างใต้ฟันล่างแบบนี้ นะครับ แต่ว่าเราตัดการเอาลิ้นแตะใต้ฟันล่างออกนะครับ ใช้ false cord เหมือนเดิม แล้วก็ ทำการเกร็งนะครับ คอกล้ามเนื้อคอส่วนนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเกร็งให้มันเป็นแบบนี้ แล้วรู้สึกว่าเราเกร็งนะครับ มันก็จะมีเหมือนปูดขึ้นมาเนาะแบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาลิ้นนะครับมาแตะบริเวณนะครับ ส่วนนี้ กระพุ้งแก้มถึงมาถึงตรงนี้ประมาณนี้ แล้วเกร็งนะครับ แล้วทีนี้เราก็ เปล่งเสียงออกมาเลยครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ก็ลองไปฝึกลองไปหัดทำตามกันได้นะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ผม หัดใช้เองนะครับ ก็ ทำได้ไม่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ